แล้วก็ให้ระวังรถด้วยนะครับ
ลงไปวิ่งที่ ทะเลแหวกหรือสันหลังมังกรจังหวัดสตูล นะครับ แต่เนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย ฝนตก แล้วก็พยากรณ์อากาศวันนี้ เขาบอกว่าคลื่นลม ค่อนข้างแรง นะครับ
ขาไปนี้ 2.2 กิโลนะครับ แล้วก็ยูกลับมาก็จะเป็น 4.4 นะครับที่ช้ากว่านั้นจะเป็นภาพที่สวยงามคือการเก็บตะวันตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยมากล่าวเปิดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การปล่อยนักวิ่งนะคะ
ครับก่อนปล่อย เราไปเริ่มพร้อม 3 2 1
ต่อไปกับรุ่น 50 ค่ะ เราเป็น คนละรุ่นกันค่ะไม่ต้องแข่งค่ะคนละรุ่น
จะลองดูจะลองดูลองดู
โอเค นะคะ
10ไปเลยไปเลย อย่าให้เสียชื่อโค้ช
นะคะไปเลยนะคะสำหรับท่านที่เป็นนัก
ไปอีก 2-3 ท่านครับไป 2-3 ท่าน
นะคะแล้วก็กำลังใจพร้อมด้วยผ้าบัฟนะได้ผ้าบัฟไปด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ขอ
ใส่หมวกวิ่งมาเรียบร้อยเลย
งอบจ. สตูลด้วยนะหัวหน้า
นายกอบตนะครับ ตันหยงโปนะครับและก็ท่านนายกสมาคมสสพิบูลพูดถึงนะครับว่าเราต้องร่วมมือกันนะครับภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับทุกภาคส่วนต้องมาร่วมกันทำร่วมกันคิดนะครับเหมือนกับการจัดงานวันนี้นะครับทางททท.ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับมีทั้งทางจังหวัด
ที่เคารพทุกท่านนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกคน และก็ที่สำคัญคือพี่น้องชาวตันหยงโปที่วันที่ 14 วันนี้ เป็นการวิ่ง Amazing ซิ่งรันสันหลังมังกรน่าเสียดายมากๆนะเพราะว่า เรามาเจอช่วงพายุฝนเข้าพอดีนะทำให้ต้องเปลี่ยนโปรแกรมกระทันหัน แทนที่จะได้เช็คอิน ท่าเทียบเรือตะลุวาวที่เกาะตะรุเตาเพิ่มขึ้นเตาเนี่ยประมาณ40กว่าล้านบาทนะครับต้องขอบคุณท่านสสพิบูล day trip เป็นรูทการท่องเที่ยวใหม่ฝั่ง
ครั้งนี้เราให้ขายฟรีทั้งหมดเลยนะครับเราไม่มีการเก็บเงินนะครับแล้วก็พา ท่องเที่ยวภาคใต้นะครับท่านสุรพลกัมพล
1เชิญค่ะ จากหลากหลายภาคส่วนค่ะที่มีการผลักดันให้งานในครั้งนี้เกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นแสดงสัญลักษณ์ว่าจังหวัดสตูลของเรามีของดีของเด็ดของอร่อยมีความเป็นเอกลักษณ์นะคะขึ้นชื่อที่ไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นๆค่ะ